สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy มีสูตรคุกกี้อร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูคุกกี้ไส้สตรอเบอรี่ครับคุกกี้ของเราสูตรนี้นอกจากจะมีความหวานความมันความหอมแล้วนะครับก็ยังมีความหวานซ่อนเปรี้ยวของแยมสตรอเบอรี่ด้วยนะครับทำให้เวลาเราทานเนี่ยเราทานได้ไม่เบื่อแล้วก็ทานเข้าไปแล้วเนี่ยได้ความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ขึ้นมาเนี่ยทำให้เราสดชื่นแล้วก็อร่อยขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายทำแจกเป็นของฝากก็ได้นะครับทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของไส้แยมสตรอเบอรี่นะครับก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งหนึ่งกิโลกรัมน้ำตาลทรายสองร้อยกรัมแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของแป้งคุกกี้นะครับก็จะมีแป้งเค้กห้าร้อยห้าสิบกรัมเนยสดชนิดจืดสามร้อยกรัมน้ำตาลไอซิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง ผงฟูหนึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามากวนไส้กันก่อนนะครับอย่างแรกเรานำสตรอเบอรี่แช่แข็งมาบดพอหยาบๆนะครับเราไม่ต้องบดให้ถึงกับละเอียดมากก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรานำไปกวนเนี่ยมันก็จะละเอียดขึ้นเองนะครับนี่นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับต่อไปเราก็นำไปเทใส่ลงในกระทะนะครับแล้วเราก็ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยมันงวดลงนะครับ นี่นะครับพอน้ำสตรอเบอรี่เริ่มงวดลงนะครับสีมันจะเข้มขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลกับเกลือละลายนะครับพอละลายแล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนเลยนะครับจากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับขั้นตอนการเคี่ยวเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ daddy ใช้เวลาเกือบๆชั่วโมงเลยนะครับเรากวนไส้แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าหยุดกวนนะครับไม่งั้นไส้อาจจะไหม้ได้นะครับถ้าไส้ได้ที่แล้วเนี่ยเวลาเราลากไม้พายผ่าครึ่งออกมาเนี่ยตัวไส้มันจะแหวกออกจากกันแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นเดี๋ยวพอเวลาไส้เย็นแล้วเนี่ยมันจะเซตตัวแล้วก็จะแข็งขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งคุกกี้กันนะครับเรานำแป้งเค้กมาร่อนผสมกับเกลือแล้วก็ผงฟูครับ เราจะร่อนแป้งพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้แป้งที่ละเอียดแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเรานำเนยสดชนิดจืดมาตีรวมกับน้ำตาลไอซิ่งครับ เราจะใช้สปีดกลางนะครับตีไปเรื่อยๆจนเนยเนี่ยเป็นสีเหลืองนวลแล้วก็ขึ้นฟูเลยครับ พอเราตีจนเนยกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะหยุดปาดโถรอบนึงก่อนนะครับ เพื่อให้เนยกับน้ำตาลเนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีบางส่วนเนี่ยที่มันติดอยู่ตรงก้นแล้วก็ตรงขอบนะครับ การปาดโถเนี่ยจะช่วยให้มันเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนเนยขึ้นฟูแล้วก็เป็นสีเหลืองนวลเลยนะครับ นี่นะครับ พอเป็นสีเหลืองนวลแล้วก็ขึ้นฟูแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็จะหยุดปาดโถก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะเติมไข่ไก่ลงไปครับ แล้วเราก็ตีด้วยสปีดกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนเนยกับไข่เนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ นี่นะครับ พอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วเราก็จะหยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมแป้งที่เราร่อนไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปครับ ตัวแป้งเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ทยอยใส่ลงไปทีละส่วนครับ พอใส่แป้งลงไปแล้วเราเริ่มตีด้วยสปีดต่ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันฟุ้งกระจายนะครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วเราก็เร่งเป็นสปีดกลางครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งกับเนยเข้ากันครับ พอเข้ากันแล้วเราก็ใส่แป้งส่วนที่เหลือลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยสปีดต่ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันฟุ้งกระจายนะครับ จากนั้นเราก็เร่งมาเป็นสปีดกลางครับ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนแป้งกับเนยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ นี่นะครับ ถ้าเข้ากันแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็นำออกจากโถปั่นนะครับ เพื่อนๆลองจับมาปั้นดูนะครับ ถ้าแป้งมันได้ที่แล้วเนี่ยมันจะสามารถปั้นเป็นก้อนได้เนื้อเนียนแล้วก็ไม่ติดมือแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำคุกกี้มาขึ้นรูปกันนะครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์แบบกดแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์ใช้ปั้นเอาก็ได้นะครับ ขั้นแรกเราก็นำพิมพ์มาทาด้วยแป้งแห้งก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวคุกกี้เนี่ยมันติดกับพิมพ์เวลาที่เราจะกดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำคุกกี้มาชั่งก้อนละสิบห้ากรัมนะครับ จากนั้นเราก็แผ่ออกเป็นแผ่น แล้วก็ตักแยมสตรอเบอรี่ใส่ลงไปครับ เราจะใส่แยมแค่ปลายช้อนนะครับ เพราะว่าก้อนเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆปั้นก้อนใหญ่เนี่ยก็ใส่เพิ่มได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ จากนั้นเราก็จีบแป้งมาปิดให้มิดนะครับ แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ แล้วก็นำไปกดลงพิมพ์ได้เลยครับ นี่นะครับ เวลากดเราก็ต้องช่วยแงะออกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็อาจจะติดได้นะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำพิมพ์มาทาด้วยแป้งแห้งนะครับ เพื่อป้องกันคุกกี้ติดเวลาที่เราบีบออกนะครับ จากนั้นเราก็ปั้นคุกกี้ชั่งก้อนละสิบห้ากรัม แล้วเราก็แผ่ออกเป็นแผ่นกลมๆครับ จากนั้นเราก็ตักแยมสตรอเบอรี่ใส่ลงไปประมาณปลายช้อนนะครับ แล้วเราก็จีบแป้งหุ้มให้มิดเลยนะครับ แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เสร็จแล้วเราก็นำใส่พิมพ์ แล้วก็กดขึ้นรูปได้เลยครับ พิมพ์นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้เลยนะครับ อันนี้ก็จะขนาดพอดีคำเลยนะครับ ตัวถาดที่เราใช้อบเพื่อนๆอย่าลืมรองด้วยกระดาษไขนะครับ เวลาอบเสร็จแล้วเนี่ยคุกกี้จะได้ไม่ติดกับถาดครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งไฟอบนะครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะนำเข้าอบนะครับ เพื่อนๆจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ สิบ นาทีนะครับ เราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้ถาดอบตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ ระหว่างที่เรารอคุกกี้แบบแรกสุกนะครับ เราจะทำอีกแบบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้พิมพ์นะครับ เราก็ปั้นแป้งเป็นก้อนก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะครับ จากนั้นเราก็แผ่แป้งออกเป็นแผ่นเหมือนเดิมนะครับ ขนาดแบบนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้แป้งประมาณ ยี่สิบ กรัม เราก็จะตักไส้สตรอเบอรี่ให้มากขึ้นนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ แล้วเราก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรากลับมาดูที่คุกกี้แบบแรกของเรานะครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีคุกกี้ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็แคะออกจากถาดนะครับ แล้วก็มาวางผึ่งไว้บนตะแกรงครับ ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยจะได้เย็นเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบสีของคุกกี้ที่เป็นสีเข้มๆขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเวลาได้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ตัวคุกกี้ของเราก็จะสีเข้มขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ บางคนชอบสีเข้มๆมันจะได้มีความกรอบ มีความร่วนมากขึ้น แล้วก็มีความหอมมากขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นนันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูคุกกี้ไส้สตรอเบอรี่นะครับ ตัวนี้อร่อยถูกใจ daddy มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความหวานซ่อนเปรี้ยวอยู่ในไส้นะครับ แล้วตัวคุกกี้เนี่ยก็มีความกรอบร่วน หอม หวานมันนะครับ เข้ากับไส้แยมสตรอเบอรี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะได้ความสดชื่นของความเปรี้ยวขึ้นมาด้วยนะครับ ทำให้เราทานได้เรื่อยๆ แล้วก็ทานไปแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยนะครับ รับรองว่าถ้าใครได้ทานเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนครับ
หวานอมเปรี้ยวอร่อยมากเลยค่ะ
เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ